สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการพร้อมไปกับเพลย์
ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการพร้อมไปกับเพลงรายการ
รายการที่จะพาทุกๆคน ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ
ใช่ค่ะ พร้อมกับเรียนรู้ภาษามือไปพร้อมกับเราสองคนเลยนะคะ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์
แชร์
กด Subscribe ด้วยนะครับ
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปดีๆอย่างนี้ ต่อไปด้วยนะคะอืมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เพลพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โรงเรียนเก่าของเพลเองครับ
อ่า อืมเพราะว่าวันนี้นะคะที่นี่เนี่ยเขามีสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมต่างๆนะคะ จากน้องๆหูหนวกค่ะ เห็นว่าน่าสนใจมากเลย อยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันไหมคะ
ครับ โอเคครับ
ไป โอเคสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อยากจะให้ท่านรองนะคะเอ่อเล่าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆนะคะ เป็นโรงเรียนหูหนวกแห่งที่สองของประเทศไทยค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ
อืมโหนานมากเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะหกสิบสอง ปีค่ะ
โอ้แล้วก็อันนี้อยากทราบอีกอย่างหนึ่งค่ะ อยากทราบเรื่องของว่ากิจกรรมแล้วก็ผลงานเด่นๆของทางโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ผลงานหนึ่งที่ทางโรงเรียนเรามีความภาคภูมิใจนะคะ ก็คือการแข่งขันนวัตกรรมทางการศึกษาที่เกี่ยวกับการเขียน coding ค่ะ
อืมเขียน coding ด้วย <laughs> ยากมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ขนาดผู้ใหญ่นี่ยังทำได้ยากเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋ออยากรู้แล้วค่ะว่าเป็นยังไงอยากรู้ไหมลูก
อยากรู้ครับ
อ่ะคนนี้เนี่ยต้องเคยเรียนอยู่แล้วใช่ไหม
เคยเรียนครับชอบมาก
เออต้องเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะอ่
อ
ครับ
าเดี๋ยวให้ท่านรองพาไปชมกันเลยดีไหมคะ
า ได้เลยค่ะ
อ่า ไปค่ะศิษย์เก่านะคะแล้วก็ท่านรองด้วยมาค่ะ
ไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนแรกนะคะที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือน้องๆเนี่ยสามารถ อ่า นำความสามารถของตัวเองนะคะ มาประยุกต์ใช้นะคะให้เข้ากับชีวิตปัจจุบัน อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ
อืม
มีผลนะคะกับเด็กวัยรุ่นมากนะคะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็เลยส่งเสริมให้น้องนะคะ รู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างที่เราเห็นว่าพอน้องวาดรูปผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยน้องสามารถที่จะนำไปต่อยอดนะคะ เอาไปส่งเสริมอาชีพของน้องเองได้ ไม่ว่าจะวาดเป็นการ์ตูนเล็กๆน้อยๆเพื่อนำไปขายนะคะ หรือว่า
อืม
หรือว่านะคะ หรือว่าจะส่งผลต่อยอดไปอีก
อา
อาจจะเอาไปไว้ในกระเป๋า อ่า
อ๋อ
หรือเป็นลาย ลายสติกเกอร์ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
เก่งมากเลยอะค่ะ คือ คือโรงเรียนสนับสนุนได้สุดยอดมากเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่คือ นวัตกรรมนี่ทันสมัยสุด ๆ <chuckles>
ค่ะ
อืม เยี่ยมมากๆเลยครับพี่
เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีก นวัตกรรมหนึ่งนะคะ ที่น้องๆจากโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆของเรานะคะ ซึ่งร่วมกันกับคุณครูนะคะ คิดค้นขึ้นมานะคะ เพื่อนำโครงการตัวนี้นะคะ เข้าร่วมประกวดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องแนะนำค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อชนิดาพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอิญนะคะ หนูเป็นเด็กหูหนวกนะคะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตเล่าโครงการนะคะ พอสังเขปนะคะ โครงการตัวนี้นะคะ เป็นโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยผู้สูงอายุมีจำนวนมากที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็อยู่บ้านเพียงลำพังนะคะ เราเลยคิดค้นนวัตกรรมนะคะ ที่จะให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ในกรณีที่เขาหกล้มนะคะ หรือเขาเจ็บป่วยเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เราก็เลยคิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ ที่จะช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ โดยผ่านโครงการของคิดไบนะคะ ตรงนี้นะคะใช้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ โดยโครงการของเราเนี่ย
อืม
ก็จะไม่ทำให้ผู้สูงอายุเจ็บค่ะ
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอเค
ค่ะ ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวอย่างนะคะ
อา
ในกรณีที่แทนผู้สูงอายุนะคะ พอเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย ถ้าเกิดเหตุในกรณีที่ขึ้นไฟสีเหลืองนะคะ เกิดลื่นล้มหกล้มนะคะ
โอ้หกล้ม
ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ค่ะ อย่างตัวอย่างที่เราเห็นเลยนะคะเนี่ยพอหกล้มไปประมาณหนึ่งนาทีผู้สูงอายุจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ สัญญาณไฟจะเริ่มขึ้นสีแดงค่ะ เพื่อที่จะให้บุคคลภายนอกเนี่ยได้เห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแล้วอย่างเร่งด่วน
อืม
นะคะ ตรงนี้จะได้เข้ามาช่วยกันได้ทันเวลานะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือมากกว่านั้นที่ผู้สูงอายุหกล้มไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ประมาณนะคะว่า
อ๋อ มีเสียงดังด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ สถานให้คนที่อยู่ภายนอกอาคารเนี่ยค่ะได้รับทราบใช่
แจ้งเตือนให้ทุกคนได้รู้ โอเค
ค่ะใช่ เนี่ยค่ะ เราจะมาดูอีกครั้งนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุหกล้มนะคะ จะขึ้นไฟสีแดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ
รอเวลาจนสามสิบวิ
เรารอประมาณสามสิบ ใช่ค่ะ
อ่ะรอกันไปค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอเค
<laughs> ก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้คนภายนอกได้ยินชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการเตือนนะคะ ให้พ่อแม่หรือคนในครอบครัวต่างๆนะคะ ได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลนะคะ ในส่วนนี้นะคะ พาไปโรงพยาบาลค่ะ
อืม
ฟังจากเสียงได้นะคะ จากสัญญาณไฟก็ได้ค่ะ คนที่อยู่ชุมชนใกล้ๆนะคะ ก็จะได้ได้ยินเสียงด้วยค่ะ
อืม
เจ๋งมากๆเลยครับผม
โหแบบว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
อา ทีนี้อยากจะดูผลงานชิ้นต่อไปแล้วค่ะเป็นอันไหนคะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างๆกันเลยนะคะ
โอเค
ไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
แล้วผลงานชิ้นนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ผลงานชิ้นนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นการจำลองห้องอัคคีภัยนะคะ
อ๋อ
โดยเดี๋ยวเราจะให้น้องๆที่บกพร่องทางการได้ยินของโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆทั้งสองคนได้อธิบายให้เราฟังกันค่ะ
ค่ะ อาโอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอา
ค่ะ ผมชื่อนะคะ ณัชนนท์ครับ ผมชื่อพีรพัฒน์ครับ
โอเค
ครับวันนี้นะครับ
แล้วเนี่ย
ผมจะมาเสนอโครงการนะครับ ห้องจำลองนะครับป้องกันการอัคคีภัยนะครับ
อืม
ครับ เราจะพบว่าในปัจจุบันนะครับ ไฟเนี่ยเราจะเห็นว่ามีไฟไหม้บ่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
อืม
ก็คือคนเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ แล้วก็อากาศที่ร้อนมากๆด้วยนะครับอ่าอย่างในห้องเรียนอย่างนี้นะครับ พวกผมก็เลยคิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการจำลองให้เห็นว่าเราจะช่วยยังไงนะครับอ่า
อ๋อมีระบบช่วยด้วยอื
ใช่มีระบบช่วยด้วยค่ะในส่วนนี้ค่ะ
ม
เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูเลยนะคะ
โอเค โอเคเริ่มเลยค่ะ
นกนี้ก็จะแทนคนค่ะ
อ๋อนนนี่คือแบบเป็นคนอ่ากระดึบกระดึบกระดึบไป
นะครับกะขึ้นไปอยู่นะครับ ภายในห้องนะครับอ่าตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับ อยู่ชั้นสองนะครับครับ พอเปิดมาเนี่ยอ่ะเขาจะเปิดพัดลมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดไฟทิ้งไว้ด้วยนะครับ
อ
ตอนนี้คือเปิดไว้เลยทั้งพัดลมทั้งไฟเลยนะคะ
ืม
สมมุติว่าอ่านักเรียนเนี่ยพอถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ
สมมติ
เนี่ยเขาก็จะกลับบ้านไปเลยอ๋อเราจะสังเกตเห็นได้ว่า
ว่าลืม
ลืมปิดไฟและลืมปิดพัดลมื
อ ม
อ่าใช่ ไม่มีใครปิดเลยนะคะอ่าวุ่นแล้วทีนี้นะครับ
ไม่มี
ไม่มีใครปิดไฟปิดพัดลมภายในห้องเรียนเลย นะครับ สมมุติว่าพบว่าไฟนะครับ เตือนก็จะมีสีขาว อ่า
อ๋อ
ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ที่สัญญาณไฟเลย
อ๋อถ้าสมมุติว่าลืมปิดไฟอ่ะก็จะเตือนเลยสีขาวโอเค
เตือนเลยสีขาวขึ้นมาค่ะถ้าเป็นพัดลม
พัดลม
พัดลมลืมปิดนะครับ ไฟก็จะเตือนเป็นสีน้ำเงิน
อ่ามาแล้วแป๊บหนึ่ง
อ่า <laughs> ค่ะ ตัวอย่างสมมุติว่าห้องนี้นะคะ ห้องเรียนของผมนี่นะครับ อ่า มีความร้อนที่สูงมากนะครับ
อืม
อ่า ก็จะมีไฟเตือนขึ้นสีแดง
อืม
ครับผม ก็จะมีสัญญาณเสียงดังขึ้นมาค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมจะทดลองทำให้ดูครับ
โอเค
อ่า
อื ม
เนี่ยค่ะ ก็จะเกิด
เป็นสีแด
เสียงดังขึ้นมา แล้วก็มีไฟสัญญาณสีแดงด้วยค่ะ
ง
เป็นการเตือนนะคะช่วยให้เราได้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อ๋อ
อ่า ครับ เราจะได้เข้าไปช่วยกันปิดให้เรียบร้อย
โอ้โห
อืม เจ๋งมาก ๆ เลยครับผม
นอกเหนือจากว่าการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะอย่างหนึ่งเลยอะที่ประทับใจมากๆนะคะคือน้องๆเนี่ยใช้เอ่อใช้ปัญหาในชีวิตประจำวันที่หยิบเอาขึ้นมาแล้วก็แก้ไขปัญหาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าปรับให้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นโอ้
ใช่ครับ
เก่งมากเก่งมากครับขอบคุณครับ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองที่พาเราทัวร์แล้วก็ดูนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของน้องๆนะคะคือเจ๋งมากเลยประทับใจมากนะคะและก่อนที่เราจะ
เย
อ้าวยังอ้ยู่
สวัสดีอีกรอบครับ
<laughs> ดูท่าทางว่าชอบมากใช่ไหมคะ
ชอบมากครับผม
อ๋อผมชอบมากเลยอ่าได้ลองทดลองด้วยนะคะคือที่นี่เนี่ยถือว่าเปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะได้ลองทดลองแล้วก็ลองทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนี่ถือว่าดีมากค่ะและในตอนหน้าเราสองคนจะพากันไปเที่ยวแล้วก็เรียนรู้เรื่องอะไรที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะอ่า
ชอบมาก ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
อ่าเยี่ยมเลยค่ะ และวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนเนี่ยหมดลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงคำศัพท์ภาษามือ สวัสดีครับ คำที่หนึ่ง ทดลอง ทดลอง คำที่สองพัฒนา พัฒนา คำที่สาม เรียนรู้ เรียนรู้ คำที่สี่ความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ คำที่ห้า เทคโนโลยีเทคโนโลยี ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย